เดี๋ยวปั่นตรงนี้อีกนิด
ถึง
เดี๋ยวมันก็หมดนะพอมันหมดมันก็ตามคอยเข้ามา
เอาตายห่าเลย
อ่าให้มันตายไปเลยถูกต้อง
หืม
อ่านนะครับน้าต้นแม่
จะโหดไปไหม
น่าจะใหญ่
ใหญ่ด้วยฝางด้วย น่าจะติดหลังไหมเหรอนะ
ติดหัวเหรอ
อืม
กระบาลหัวโอ้
เลี้ยงเลี้ยงหน่อยเลี้ยงเลี้ยงมันไม่ได้เข้าปากหนังมันก็บางนะ
หนังบ้าง เมื่อวานอะตัวที่ติดหัวนะ ลากหนังมันฉีกมาถึงกลางหลังเลยของมัน
ลากมาเรื่อยเรื่อย
มันมันหนังมันบาง
เคยได้ตัวเบ็ดเบ็ดสามตัวที่ลอยลอยสายนะ
อืม
ของฟันมาเฉยๆ เกี่ยวขึ้นมา
อืม
สุดเลย
โอเชีย
แต่ลิงท้องฟันมาเฉยๆไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
มันไม่ได้เหรอ
ฮะ
มันเข้าเลยนะ
อืมมันน่าจะใหญ่ ตรงนี้ใหญ่
ไม่ติดติดขวางนะ
เจ็บปากนะ เนี่ยเดี๋ยวสายไปเข้า
อันนั้นมีไซส์ด้วย ด้วยน้ำหนักมันด้วย มันใหญ่ตามขนาดคนตกอะครับ เดินมุกนี้อย่างนั้นระวังให้ดีอะ
หวานหวาน
พอขึ้นผิวนะมันนี่ต้องระวังกว่าเดิมอีก อืม
เบรกดีใช่ไหมนะต้น
ตายแล้ว หวานเลยนะต้น
ให้พี่หล่อโดดไปเอาในน้ำไม่เอานะ
งัด
เดี๋ยวเตรียมมีดด้วยเหรอ
โดดแทงกัน
เดี๋ยวมีดเลย
เอามีดเชือดคอเลย
โดดปัก ที่ไหนได้ โดดเผ็ดแม่งเข้าร่องปากพอดีเย็บ
เหรอกระเป๋าตังค์แขกตกน้ำเด็กเรือโดดตู้มไปเลย โดดไปว่ายตามไปเก็บ
ไม่ได้
แล้วก็ว่ายเข้ามาถึงเรือแทบตายในกระเป๋าตังค์มีตังค์ยี่สิบบาท
นะ แล้วเรือทำไมไม่ไปแล้วอะ
ฮะเรือประมงทอดสมออยู่
อ๋อ
แล้วว่ายกลับมาเรือแทบตาย
ตายได้นะทะเลอะ
ตาย
เออ
เออมันไม่เล่นไปก่อนให้คนว่ายน้ำเป็นก็ตาย
มีตังค์ยี่สิบบาท มึงบอกไม่ต้องโดดก็พูดไปสิเขาโดดกลับกันมามีตังค์อยู่ยี่สิบบาท แล้วไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยโถ่เอ้ยเหนื่อยแทบตาย
ใช่
ก๊อฟโดดตามเป่าตังค์ มึงบอกไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดก็หมดเรื่องเลยนะมีตังค์ยี่สิบบาท
ผมเคยโดด ผมเคยโดดโดดลงเรือคันเบ็ดให้ลูกค้าที มันไม่จมไม่เหรอ ลงพุ่มปุ๊บ
จม
ท้ายลอยอยู่
เออครับ
โดดฟ้าทัน ชุดนั้นสองหมื่นนะ
ก่อนแรกอ่ะ มันมันไม่จมดิ่งลงไปหรอก
พวกพวกคันแพงๆยังไม่ค่อยจม
มัน
เออมันจะ
นี่อ่ะ
เบา
เบา
ลอกเนี้ยชุดอย่างเงี้ยตกน้ำตุ่มไอ้นั่นลงเรือครั้งแรกเลยไอ้ไอ้กระจก
อืม
เห็นเห็นเงี้ยโดดไหมไต่ว่าโดด มันลึกนะพอตูมลงไปโอ้โหเห็นมันพุ่งขึ้นมาเลย
ลึกดิ ไม่ถึง ไม่ถ้าคนไม่เคยลงน้ำหมาดำถึงลงไม่ลงไม่ถึง
หลอย
โอ้โห
ดูคนนี้ ดูคนนี้ครับ
ตายก็โอ้โหโคตรดอ
สุดยอดครับปลาเกมปลาเกม
โอเค
สุดยอด
สุดยอดครับ
ไอ้สายตีตีเหยื่อ
เก็บไปทำน้ำพริกครับ
พอดีเกี่ยวเกี่ยวสายขึ้นมาได้ อย่างนั้นยืมเอามาด้วยชุดเนี้ยยืมมา
ลูกค้าน้ำพริกรอได้เลยนะครับ ลูกค้าน้ำพริก
สองหมื่นกว่า โทษนะครับเนี่ย
มีมีโปรโมทน้ำพริกด้วยนะ
ลูกค้าน้ำพริกรอผมได้เลย
ผมมีแล้ว ที่ไหนได้ไปรอหันกันหมดแล้ว
แม่อยากเห็นตัวนี้จังเลย สี่นาทีแล้วนะพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ติดขวางซ้าย
ขวางปลาตายแล้ว
ประมาณโลครึ่งอะเกี่ยวหาง
อืม
เหนื่อยไหม
ที่ไหนไปปลาดอ
บอกแล้วว่ามันจะขึ้นเลย ถ้าติดขวางอะ
ไว้ดอยักษ์มากกว่ามันไม่สู้เลยอะ
เนี่ยถ้าดอวิ่งขนาดนั้นเลิกตกปลาเลย
มันไม่สะบัดไม่อะไรมั้งเลยเหรอ
ไม่บอกหรอก
สบายสบายช่วงแรก
มันวิ่งวิ่งตอนแรกนะครับ แล้วก็ดิ้น
แล้วมันลอยผิวน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะลอยตั้น
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วขึ้นอยู่น้ำแล้วเดี๋ยวได้ช่อนเลนะช่อนเลขึ้นมาฮุบอากาศแล้ววิ่งต่อนะ <laughs> ฮาเลย
ปลาช่อนมันขึ้นไปตั้งนาน
โอ้โหสายอยู่นู้น
ช้อนกินปั๊บเผินโอ้ยไกลเนอะ
ตายแล้ว
ไก่
ใช่ มันแฉน้ำขึ้นมา
อืม
มันจะค่อยๆขึ้นเหินขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ย
จากห้าหกสิบเมตร
ถอยไหมอ่า
สุดยอด
ถ้าอัดนานกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นในนี้เลย
ปลาเค็มเลย
ปลาเค็ม
นี่นะครับ
บอกว่า
อัดปลาอินทรีตายกลางน้ำ
แม่ต้นไม่เชื่อโลครึ่ง อย่างนั้นนะ
อ๋อ ใช่ใช่
โลครึ่ง
ครับ
มันลงเหรอ
หมุนลงไป
อืม
ไม่โลครึ่งนะนะ มีสองโลได้มั้งสองสามโลได้มั้ง
เออปลานี่แปลกว่ายว่ายเอาหางมาหน้า
เกี่ยวข้างข้างไม่ถึงหางเกี่ยวครึ่ง
เออ
เดี๋ยวหลังเลย
โอ้ย ติดเต็ม
ไว้ระวังระวังค่อย
ฮะ
อืมเรือเป็นปลาบึกอย่างนั้นเราอะ
อืม
มีแฉด้วยนะ
ๆแฉตามน้ำไปเลย
ติดหางมาติดข้างมา
ไซส์นี้แหละ
ตามมา
เฮ้ยมีเล็กนะ
สองสามสองสามโลสองโลฟ้า
เท่ากันเกือบกัน
สามโลได้
สามโล
สองโลตัวสองสองโลสองโลได้ ถึงไหมได้
ได้
สองโลได้
ไซส์ไซส์นั่นแหละ
สองโลครึ่ง
กว่าอ่าโลครึ่งบอกคือเหรอมาขึ้นใหม่ครับ
สองโลกว่า น้าต้นครับ
นะผิดกติกาเนี่ย เอาตูดกิน
เฮ้ยพี่ระวัง
โอ้โห
ตก ตกเรือ รีบมาถ่ายรูป
นี่
จ้ะ
มียกกดไลค์
หลังจากที่เก็บปลาดอมาแล้ว
แต่นี่เป็นปลาดอแล้วเยอะมาก
สามสิบสี่สิบตัว
สอง
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
ปลาอะไรปลาซีไง
จริงไง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะขอตะขอ
อ๋อตัวเขา
ของเขาของเขา
อ้าวพี่ไปอยู่ฝ่ายนู้นเลยถ่วงฝ่ายนู้นครับถ่วงหน่อยถ่วงหน่อยอ่า
เอาละครับนาบูนเห็นปลาแล้วอินทรีหน้าตาเป็นยังไง
ได้ให้ขึ้นมา วางสายหน่อยครับ
เดี๋ยวลอย
ตกคอกลืนไปเลย
เข้าคอไปเลย
ถ้าพันนี้มันไม่เหลือแล้ว
มันมีหลุดแน่ เข้าไปซุกในแก้มเลย
ถ่ายเปล่านะบูน
ฮะ
ถ่ายรูปหรือเปล่า
ทำก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่มไม่ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำก็ได้เดี๋ยวเพิ่มไม่ได้อีก
รอตัวใหญ่ไง